สลดดินถล่มทับสามคนงานวางท่อระบายน้ำที่บ้านหัวนาจังหวัดนครราชสีมาโดนดินทับร่างมิดขาดอากาศหายใจสองศพได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายพ้นขีดอันตรายแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกแปด มีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพันตำรวจเอกบุญโปรดประเสริฐถักผู้กำกับสภ.ปักธงชัยนครราชสีมารับแจ้งเกิดเหตุดินถล่มทับคนงานวางท่อที่บ้านหัวนาตำบลโคกไทยอำเภอปักธงชัยจึงรุดไปตรวจสอบพร้อมประสานเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฮุกสามสิบเอ็ดเข้าช่วยเหลือเหตุเกิดที่อยู่ริมถนนสาธารณะบ้านดูบ้านหัวนาทางแยกเข้าบ้านหัวนาหมู่เก้าตำบลโคกไทยอำเภอปักธงชัยพบรถแบ็คโฮกำลังตักเศษดินถล่มสร้างคนงานจำนวนสามรายมีผู้เสียชีวิตสองรายสภาพถูกกองดินทับถมร่างจานมิตรทำให้ขาดอากาศหายใจทราบชื่อคือนายกมลอายุ ห้าสิบแปด ปี และนายชวลิตอายุ เจ็ดสิบ ปีมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งคนคือนายประกิตอายุ หกสิบสอง ปี จากการสอบสวนทราบว่าบริเวณที่เกิดเหตุได้มีการถมดินปรับพื้นที่ให้สูงขึ้นแต่จะส่งผลกระทบต่อเส้นทางระบายน้ำลงลำคลองสาธารณะจึงได้ว่าจ้างให้ผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บซึ่งเป็นชาวบ้านรวม ทั้งเช่าเหมารถแบ็คโฮมาขุดดินความลึกประมาณ สองจุดห้าศูนย์ เมตรเพื่อวางท่อระบายน้ำขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง แปดสิบ เซนติเมตรในขณะที่คนงานลงไปเชื่อมท่อดินบนปากหลุมได้สไลด์ลงทับร่างจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสองราย และผู้บาดเจ็บหนึ่งรายล่าสุดรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนครราชสีมาอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว